ผมสวัสดีครับบ้านทุ่งเกษตรฟาร์มสุขครับวันนี้พามาชมตั๊กแตนปาทังก้าอุบลนะครับ สามกรงนี้ วันนี้บรรจุหญ้าไปแล้ว เกือบสามสิบกิโลนะครับ เราใช้หญ้าหวานอิสราเอลนะครับในการเลี้ยง ไม่ทราบว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับ แน่นๆอย่างนี้เลย ชุดนี้เกิดวันที่หกเมษายนครับ นี่ก็เกิดวันเดียวกัน ถามว่าตั๊กแตนเลี้ยงยากไหมเลี้ยงไม่ยากครับ เลี้ยงง่ายมาก ชุดนี้เกิดวันที่สองเมษา ก็สิบแปดวันนะครับวันนี้อายุเขา ก็จะตัว ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ ชุดนี้ก็รอแค่ ลอกคราบครั้งสุดท้ายนะครับก็จะเริ่ม ออกปีกแล้วก็จับคู่ผสมพันธุ์ หลังจากนั้นก็ประมาณ สี่ห้า วันก็จะเริ่มวางไข่ นี่เลยนะครับ ก็น่าจะได้ ไข่ประมาณช่วงช่วง ต้นเดือนพฤษภานะครับ รอบนี้ ก็กินหญ้าดุเอาเรื่องเลยครับ วันนี้รวมๆแล้วน่าจะสามสิบกิโลนะครับถึงจะค่ำแล้วก็รอบเย็นเราก็จะให้เสริมมาอีกเพราะว่ากลางคืนก็กินนะครับ ไม่ใช่กินเฉพาะกลางวันอย่างเดียวกลางคืนก็กินฉะนั้นหลายๆคนที่เลี้ยงตั๊กแตนแล้วตั๊กแตนเหลือน้อยลงเนี่ย เพราะว่าบางคนไม่ได้ให้อาหารไว้ตอนช่วงกลางคืนครับอาหารไม่พอเขาก็จะกัดกินกันนะ แต่ถ้าอาหารพอเพียงนี่ก็คือ เปอร์เซ็นต์รอดจะเยอะจะสูงกว่านะครับ เดี๋ยวจะเปิดซิปให้ดู ขอชมข้างในกันครับ ภาพจะชัดกว่า ก็จะเยอะๆอย่างนี้เลยนะครับแน่นๆ จริงๆแล้วหญ้าหญ้าเนี่ยที่เราเอาให้กินเนี่ยถ้าเปิดเป็นลำเนี่ยเรา ทุบหรือว่ากรีดสักหน่อยสักหน่อยนะครับผ่าหรือผ่าให้เขาสักหน่อยเนี่ย จะกินดีมากเลยนะครับ กินจนหมดไม่มีเหลือเศษเลย ขออนุญาตนะครับพอดีใช้ มือเดียวมือเดียวในการจับกล้อง เนี่ย แล้วก็ ถามว่าตั๊กแตนเลี้ยงตั๊กแตนได้อะไรบ้างนะได้ไข่ ได้อาหาร แล้วก็ได้ปุ๋ยอินทรีย์อย่างดีเลยนะครับเนี่ย เม็ดเหมือนเม็ดข้าว บางคนก็บอกว่าเม็ดหญ้าเหรอเห็นผมตากนะตากไว้ที่ลานตากนะครับ ก็ต่อวันเนี่ยเราจะได้ตัว มูลตั๊กแตนหรือขี้ตั๊กแตนเนี่ยประมาณ หนึ่งถังหนึ่งถังสีนะครับ ก็ตากเตรียมไว้ใช้ในสวนแล้วก็แบ่งปันให้กับคนที่สนใจนะครับ ก็จากการทดลองเนี่ยแค่หนึ่งช้อนชาเนี่ยเทใส่น้ำหนึ่งขวดเนี่ยน้ำดำปีเลยนะครับ แสดงว่าเขาผ่านกระบวนการหมัก แล้วก็ในแมลงน่าจะมีจุลินทรีย์อะไรบางอย่างอยู่ด้วยนะฮะ ทำให้ไข่ไอ้ทำให้ขี้เขาค่อนข้างจะ มีความเข้มข้น ก็จากการทดลองนำไปใช้ก็ ต้นไม้ก็ให้สีสันที่ สวยเข้มทนนานนะครับ ก็จะเตรียมไว้เป็นผลิตภัณฑ์ต่อไป ของบ้านทุ่งเรานะครับ ถามว่าเลี้ยงตั๊กแตน ชอบอยู่กลางแดดไหมที่บ้านทุ่งเรานี่เลี้ยงกลางแดดอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย โล่งอย่างนี้เลย แต่สิ่งที่ตั๊กแตนไม่ชอบก็คือไม่ชอบน้ำนะครับน้ำเปียกๆนี่เขาไม่ชอบเลยนะฮะ มีหลายท่านที่โทรเข้ามาสอบถามว่าทำไมตั๊กแตนถึงตาย พอพูดคุยกันไปแล้วก็คือไป จับจุดได้บางอย่างว่า คืออากาศร้อนๆนะครับแล้วฉีดน้ำเข้าไปในกรงเลยใช้สายยางฉีดเลยนะครับ ไม่รอดครับตายยกกรงครับตั๊กแตน เพราะว่าโดยส่วนตัวและธรรมชาติเนี่ยเราสังเกตว่าถ้าฝนตกเขาก็ยังหลบนะฮะ นั้นเมื่อมันอยู่ในกรงเนี่ยเราก็หลีกเลี่ยงเรื่องการให้น้ำแบบเปียกชุ่มนะครับ ถามว่าถ้าเกิด ฝนตกทำยังไง เราก็ทำเป็นเอาพลาสติกมามุงบนมุงเงี้ย เนี่ย ทำเป็นหลังคา นี่คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงใช้ท่อ พี วี ซี แล้วก็ นี่ครับคลิปล็อกไม่ต้องซื้อ เราก็ท่อ พี วี ซี มา ผ่า พี วี ซี ตัวเท่ากันเนี่ยนะครับใช้ตัวนี้หกหุ่นเป็นโครง คลิปล็อกแล้วก็ทำมาจากท่อหกหุ่นเหมือนกันแล้วก็มาผ่า เนี่ยครับก็กดล็อกเข้าไปเลย แน่นครับ อยู่ฮะ นี่ไม่ต้องซื้อครับคลิปล็อกทำง่ายๆ ก็โครงทำจาก พี วี ซี มันก็จะง่ายในการ ทำที่ล็อกผ้าล็อก หลังคา ถ้าเป็นไม้ไผ่ก็สะดวกไม่ต้องซื้อแต่ก็จะไม่ต้องมา ใช้ตะปูตอก นะครับ ก็เพิ่มขั้นตอนขึ้นไปอีก ชุดนี้ก็ลอกคราบรอบนี้ก็จะเป็น ใส่กั๊ก เตรียม เตรียมออกปีกใหญ่แล้วนะฮะ ก็ไว้เดี๋ยวพอ เริ่มลอกคราบออกปีกกันแล้วจะมาอัปเดตเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ฝากติดตามด้วยช่องไว้ด้วยนะครับเพื่อรับชมข่าวสารความคืบหน้า ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ